ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเรือเข้าซองแล้วเรือเข้าซองแล้วครับจากนี้ไปครับจะเป็นรอบ คู่สุดท้ายในรอบแรกนั่นก็เป็นคู่ที่สามอาจารย์ครับระหว่างใครกับใครครับ ครับก็ มาไกลนิดนึงนะครับจากจังหวัดสิงห์บุรีครับซึ่งอยู่สายน้ำนอกนะครับ ทั้งสองฝ่ายทั้งสองลำออกมากันเลยนะครับสปปลาวสิงห์บุรีสิงห์บุรีด้านนอกสิงห์บุรีด้านนอกลาวด้านในสปปลาวสปปลาวยังคู่กี้ยังสูสีออกมากันเลยออกมากันเลยสปปลาวยังไงอยู่ เราจะมาทำไมนะครับยังคู่กี้สูสีกันดูมากว่าใครจะแพ้ใครจะชนะในขณะที่สิงห์บุรีที่มาไกลนั้นไม่ต้องต้องเอาต้องเอาเรือออกมาดีเหลือกันในขณะที่ลาวกับเจ้าหญิงนั้นจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมขอติดตามดูกันต่อไปแล้วมีอ่างสิงห์บุรีเดี๋ยวนี้สิงห์บุรีเริ่มมีอ่างแล้วเริ่มมีอ่างสปปตามกันมาเลยมาจะดีขนาดไหนมาจะดีขนาดไหนในขณะที่สิงห์บุรีนั้นมาเรื่อยๆครับมาเจอเจอเจอมันชิวๆเลยครับขอติดตามดูว่าในแรงแรกทางทีมนั้นแรงให้กันเราเราแหวแล้วนะครับสปปลาวเริ่มจะอ่อนแรงเริ่มจะอ่อนแรงสิงห์บุรีสิงห์บุรีตีอ่างตีอ่างเลยสปปลาวขึ้นไปตีขึ้นไปตีขึ้นไปจากสปปลาวมาเลยตามกันมาตามกันมาตามกันมาตีกันมาตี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 ว้าวตีเอา จากนี้ไปท่านผู้ชมต้องจับตาดูให้ดีครับเราเริ่มลุ้นแล้วเราเริ่มจะทำได้ครับเราเริ่มมาแล้วในขณะที่สิงห์บุรีจะไปได้ไหมจะทำเรือไปได้ไหมเอาครับเรามาแล้วเรามาแล้วจีจีจีปปลาวเริ่มใหญ่ขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาจีตามตูนมาจีตามตูนมาตามตูนมาเลยตามตูนเลยแรงแล้วแรงไปมีไหมสิงห์บุรีหนีหนีได้ไหมเหลืออีกห้าสิบเมตรเหลืออีกห้าสิบเมตรเรามาครับเอาครับเราเริ่มเริ่มมาแล้วเราต้องยืดกันมีอะไรต้องกินต้องทำทำให้ได้ถ้าทำได้เข้าวินไปได้แต่ถ้าทำไม่ได้เอาละครับแต่ในขณะที่สิงห์บุรีเนี่ยไปเรื่อยๆไปเฉียวๆหนีหนีหนี มา เหนื่อยครับเหนื่อยเลยครับ กับสามคู่ครับสายน้ำนอกชนะทั้งนั้นนะครับครับ นี่เป็นรอบแรกนะครับ ครับเดี๋ยวต้องติดตามในรอบที่สองสลับกันบ้างครับ แม่เป็นที่นะ
กล่องใส่น้ำแข็งนะคะไว้กินหน้าร้อนนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้เป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ
ครับประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทราบนะครับของรางวัลที่โชว์อยู่ในนี้ อยู่ในสระเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขอให้ท่านตักให้แม่นเลยครับ ของรางวัลที่โชว์อยู่นะครับอยู่ในสระหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านตักให้แม่นท่านโชคดีท่านจะได้รับของรางวัลเหล่านี้ไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวัน
สามร้อยหกสิบห้าวันแห่งความคิดถึงและความเหงานะคะสำหรับรายได้ที่ได้ภายในสามวัน สิบหกถึงสิบแปด นี้นะคะจะใช้ สามร้อยหกสิบสอง วันเพื่อประโยชน์สาธารณะของชาวเชียงแสนนะคะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะรถจักรยานยังเหลือไม่น้อยโอ้นกหวีดดังอีกแล้วค่ะคุณพี่ผู้ชายค่ะตอนนี้ต้อนรับ มีอะไรบ้างคะแม่วันนี้ขันโต
โตแบบล้านนานะครับเอ่อก็จะขอ present อาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองเชียงแสนก็คือแกงแคเชียงแสนนะครับ สองชนิดนะครับ ซึ่งจะทำให้
ซื้อยี่สิบบาทเองซื้อสองใบเอง
เนื้อมันหมูเนี่ย รู้สึกว่าเวลาเราแกงแล้วจะไม่เลี่ยนนะครับ
จักรยานสองคันแล้วนะครับ
และน้ำพริกอ่องนะครับน้ำพริกอ่องนี่จะเป็นสูตรของเงี้ยวชาวไทยใหญ่นะครับ
ซื้อแค่สองใบ
ซึ่งจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่การใส่ถั่วเน่า อันนี้คือของหวาน ของหวานนี่คือของนำเสนอเป็นเมนูที่พิเศษสุดก็คือว่า ทำเป็นน้ำกะทิคล้ายกับลอดช่องแต่ใช้ข้าวแรมฟืนนะครับข้าวแรมฟืนซึ่งเป็นแป้งชนิดเดียวกับ ลอดช่องของอาหารไทยนะครับ ก็จะมีรสชาติชิมดูแล้วก็จะรู้สึกว่าคล้ายกับเราทานลอดช่องนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ
ครับ อีกหนึ่งเครื่องครับพัดลมครับพัดลม
ขอบคุณสำหรับเทศบาลตำบลเมืองเชียงแสนนะคะอันดับต่อไปเป็นกลุ่มแม่บ้านศพลวกนะคะ ขอสั้นๆนะคะ present อาหารให้ข้าวให้นะคะหนึ่งใบนะคะ แต่อยากรู้จริงๆว่าบ้านพี่จะขาดคนหุงข้าวไหม นะคะ เดี๋ยวจะแถมเจ้าหน้าที่ข้าวไปหุงที่ไหนคะ
ครับเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องท่านที่เคารพ รีบจับจองเป็นเจ้าของก็ได้เลยของรางวัลมากมายจักรยานอยู่อีกยี่สิบคันนะครับยังรอคอยท่านอยู่ นะครับจักรยานยังอยู่ยี่สิบคันพัดลมทีวีตู้เย็นยังรอคอยท่านอยู่
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันในราคาเพียงสิบบาทนะคะที่เต็นท์หลังคาสีน้ำเงินนะคะเจ้าหน้าที่สาวสวยสดใสนะคะรอขายบัตรขายตั๋วอยู่ด้านข้างนะคะ เมื่อได้บัตรได้ตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปยื่นให้กับน้องๆนะคะเยาวชนของชาวอำเภอเชียงแสนที่มาช่วยงานเป็นอาสาในวันนี้
ตรงนี้วันพระออกไม่ได้
เจ้าเพื่อเข้าส่งเสริมชมรม ลำวงย้อนยุคของอำเภอเชียงแสนนะเจ้า ที่นี่ก็คือข่วงวัฒนธรรมอำเภอเชียงแสนนะเจ้า ประเดี๋ยวนี้เป็นการรำวงของตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน ขอเชิญมา เหมาลำวงได้เจ้ารอบหนึ่งร้อย ต่อไปเป็นรอบเหมาของกองกำนันไพโรจน์วรหานะเจ้าเชิญเจ้าเอ๊ะลำด้วยกันก่อนนะเจ้าเดี๋ยวต่อไปเป็นรอบเหมาของท่านนะเจ้า เอาขอเรียกนี้บ้านส้มตำเตรียมตัวนะเจ้ารอบต่อไปเป็นรอบเหมาของท่านนะเจ้าน้ำโมคณะของท่านมาลำได้เลยเจ้า
อะไรครับท่านผู้ชมครับอีกสักสามสิบวินาที เรือคู่ระหว่างสปปลาวกับ นี่ครับสิงห์บุรี เมื่อเมื่อกี้ในรอบแรกนั้นบาชาดามาครั้งหนึ่งที่อยู่ด้านในสิงห์บุรีนั้นเป็นฝ่ายชนะไปแล้ว ครับด้านนอกนี้ก็สปปลาวนะครับอยู่ทางฝั่งประเทศของตัวเองครับผมและขณะนี้นะครับเรือนั้น เข้าจุดสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับเพราะฉะนั้นโปรดติดตามนะครับ มามาสิงห์บุรีสิงห์บุรีหายาแล้วหายาแล้วหายาแล้วอีกยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรหัวเรือใครเขาก็เอา แพ้กันมาแพ้เลยว่า สี่สิบเมตรเราวิ่งวิ่งวิ่ง มา เข้าเส้นชัย จบเลยครับจบอยู่ที่สิงห์บุรีครับครับโอ้ย จบอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับนั่นปรากฏว่าสิงห์บุรีได้เข้ารอบเป็นทีมที่สองครับตามจากจังหวัดพิจิตรพิจิตรไปครับ จบอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับนั่นปรากฏว่าสิงห์บุรีได้เข้ารอบเป็นทีมที่สองครับตามจากจังหวัดพิจิตรพิจิตรไปครับ แม่ทำเอากองเชียร์ของจากสาธารณประชาธิปไตยประชาชนเรานั้นถือกับว่าลูบคางจากจมูกกันแล้วครับ แม่คืออาการของการลุ้นกันเก่ง โอ้โหแต่ว่าเป็นยังไงครับยังไงก็ต้องถือว่าต้องชื่นชมคุณผลิตฝีพายจากทั้งสองทีม ก็ไม่เป็นไรนะครับกองเชียร์ทางด้านสปปลาวก็ ยังเต้นบอสรบกันอยู่นะครับ
การเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ ภายใต้แนวคิดสงกรานต์สี่แผ่นดิน ขอเสียงปรบมือให้กับท่านปลัดจังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ และชมเชยอันดับหนึ่งได้แก่ขบวนเทศบาลตำบลแม่เงินครับ ยินดีด้วยนะครับเทศบาลตำบลเวียงนะครับก็ได้รองอันดับสองไปขอบคุณท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างสูงนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ มาถึงรางวัลรองอันดับหนึ่งนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสารวัตรป้องกันปราบปรามสภอเชียงแสนนะครับพันตำรวจโทชานรงค์วินินนะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลในช่วงนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ ล้นเข้ามาแล้วนะครับ ท่านพันตำรวจโทชานรงค์จะให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลสำหรับขบวนแห่รองอันดับหนึ่งครับ และรางวัลขบวนแห่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ขบวนของ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนมูลครับ นี่คือรองอันดับหนึ่งนะครับขอบคุณท่านพันตำรวจโทชานรงค์เป็นอย่างสูงนะครับที่เกียรติมอบรางวัลในช่วงนี้นะครับ และมาถึงการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ท่านอธิบดีอานุภาพเกษรสุวรรณนะครับ ท่านจะให้เกียรติมอบรางวัลสำหรับชนะเลิศขบวนแห่มหาสงกรานต์ที่เชียงแสนของเราท่านอธิบดีอานุภาพนะครับจะให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศ และรางวัลชนะเลิศขบวนแห่มหาสงกรานต์สี่แผ่นดินเมืองเชียงแสน ชนะเลิศได้แก่ขบวนของ ยินดีด้วยกับขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าสักครับ สวยงามมากต้องขอบอกว่าผมแอบไปถ่ายรูปทุกขบวนเลยนะครับเพราะว่าตกแต่งอย่างงดงามตระการตา ขบวนของพวกเราชาวเชียงแสนสวยไม่ได้สวยขอเฮดังๆหน่อย นี่คือรางวัลชนะเลิศนะครับขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวด้วยนะครับท่านอานุภาพเกษรสุวรรณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอธิบดีของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านอธิบดี
จะขอบอกกล่าวเล่าเรื่องหนหลังขอเชิญท่านฟังอย่าได้กังขา ตำนานเก่าๆเล่าเรื่องผ่านมาด้วยเจตนาสืบทอดทดแทนยุคเดิมเริ่มแรกโยนกนครชัยบุรีเก่าก่อนเรียกสีช้างแสนมหากษัตริย์ครองราชดินแดนทั่วเขตแว่นแฟนรุ่งเรืองเนิ่นนานเริ่มพุทธกาลประมาณพศ เรื่องราวเก่าพอรวบรวมหลักฐานเทวการกษัตริย์แห่งแคว้นอยู่นานหรือที่เรียกกันสิบสองจุไทยได้ส่งโอรสชื่อขุนไสพงษ์ชื่อเสียงยืนยงสิงหนเจ้าชายอพยพผู้คน มุ่งสู่แดนไกล มาทางทิศใต้สี่เดือนเดินทางพบใต้น้ำหลากน้ำโขงขวางกันใครพ้นไม่หวันข้ามพ้นน้ำขวางได้พบทำเลเป็นที่หมายวางอาณาจักรราบกว้างเป็นอัศจรรย์แต่เดิมเป็นเมืองสุวรรณโคมคำไม่ห่างจากน้ำอยู่พอประมาณจึงตัดสินใจ กำหนดเลิกวันกลับมีเหตุการณ์เหมือนบุญนำพาพญานาคแปลงกายให้คำอวยพร เออ เออ พญานาคแปลงกายให้คำอวยพรเป็นพรามสั่งสอนชื่อพันนาครา ขอจงยึดมั่นปกครองไพร่ฟ้าเป็นสุขนำพามิ่งขวัญนคร